สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจากเพจ KP ตะลอนแหลก วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเข้าครัวกันแต่จะเป็นเมนูอะไร ใช้วัตถุดิบอะไรตามมาดูกันเลยค่ะ เมนูข้าวต้มหอยนางรมถล่มใส่ทุกความอร่อยไม่ได้อ่อยแต่อร่อยจริงๆ มาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ มาเริ่มทำน้ำซุปกันก่อน ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดหนึ่งลิตรลงไปค่ะ แล้วก็เปิดไฟเพื่อต้มให้น้ำเดือด วันนี้แพรใช้รสดีซุปก้อนรสหมู ใช้ง่ายสะดวกอร่อย รสดีซุปก้อนเหมาะกับเมนูชามน้ำหลากชนิด เป็นสูตรที่ทำขึ้นเฉพาะเมนูชามน้ำแบบไทยๆ ไม่ใช่แบบผงเอามาอัดเป็นก้อนนะคะ เมื่อน้ำเดือดเราก็ใส่รสดีซุปก้อนรสหมูลงไปหนึ่งก้อน แล้วคนให้รสดีซุปก้อนละลายค่ะ และตอนนี้น้ำซุปของเราก็เสร็จแล้ว หอมกลิ่นสามเกลอมากๆเลยค่ะ จากนั้นตักข้าวสวยใส่ชามเตรียมเอาไว้ แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ จากนั้นนำหอยนางรมไปลวกในน้ำซุป พอลวกหอยเสร็จจากนั้นเราก็ตักหอยนางรมใส่บนข้าวได้เลย ปริมาณมากน้อยตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำซุปลงไป เป็นน้ำซุปที่ทำง่ายหอมอร่อยไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะ แนะนำเลยค่ะ เสร็จแล้วโรยกระเทียมเจียวด้านบน เพียงแค่นี้ข้าวต้มหอยนางรมของเราก็เสร็จแล้วจ้า แค่ใช้รสดีซุปก้อนก้อนเดียวก็เอาอยู่ ส่วนใครจะใส่กุ้งแห้งหมูบะเต้งหรือผักอื่นๆเพิ่มก็ได้นะคะ หืม อร่อยมาก เดี๋ยวเอาไปทีมงานชิมกันดีกว่า
อืม
เป็นอะไรกันหรอ สะดุ้งทำไมอ่ะ
ที่สะดุ้งไม่ใช่เพอร้อนนะ แต่มันอร่อยมาก หอยดุ้งเด้งแตกมาในปากเลย
ตัวน้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมมาก ถ้าไม่บอกนึกว่าเคี่ยวมาเป็นวันนะเนี่ย
ได้กลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชีแบบว่าเครื่องถึงจริงๆเลยอะเป็นข้าวต้มที่อร่อยกว่าที่เคยกินมาจริงๆเยี่ยมเลยจ้า
เป็นข้าวต้มที่อร่อยกว่าที่เคยกินมาจริงๆยอดเยี่ยมเลยจ้า
รสดีซุปก้อนมีทั้งรสหมูรสไก่และรสต้มยำ สามารถไปหาซื้อกันได้ที่นี่เลย แต่ถ้าใครสั่งผ่าน Shopee เรามีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากทำเลยก็สั่งผ่าน Grab มาจะส่งไวภายใน ยี่สิบห้า นาที เพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมในเพจรสดีไทยแลนด์ด้วยนะ ลุ้นรับของรางวัลมีทั้งทอง iPad และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่ถ่ายรูปเมนูชามน้ำคู่กับรสดีซุปก้อน แล้วไปคอมเมนต์ตั้งชื่อและบรรยายความอร่อยให้ปังที่สุด แค่นี้ก็ลุ้นรับรางวัลได้เลยจ้า อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ